สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะในสัปดาห์นี้นะคะ จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบค่ะ การบวกลบเศษส่วนจำนวนคละนะคะ โดยด้านนี้จะเป็นการหาคำตอบข้อละ1คะแนนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าครูกำหนดแค่2จำนวนเท่านั้นนะคะ2จำนวนบวกลบกันนะคะ ข้อละ1คะแนน5ข้อ5คะแนนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลานักเรียนทำนักเรียนไปคิดในเศษกระดาษนะคะ แล้วนำคำตอบมาใส่เท่านั้นนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นการแสดงวิธีทำข้อนี้5คะแนนค่ะนะคะ รวมทั้ง2ด้านนี้ก็เป็น10คะแนนนะคะ ข้อนี้จะมี3จำนวนนะคะ2จำนวนจะอยู่ในวงเล็บนะคะ ฉะนั้นเวลานักเรียนทำตั้งใจคิดให้ดีช้าๆไม่ต้องรีบนะคะเอาให้ถูกหมดนะคะคลิปนี้10คะแนนค่ะขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะสวัสดีค่ะ